รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหมุนตามโลกหรือ Eyes on Globe วันนี้ปีที่ 15 แล้วนะครับ ต้องบอกว่า เรื่องของจีนอเมริกานั้นยังเป็นไม้เบื่อไม้เมากันอยู่หรือเปล่า สมัยทรัมป์นั้นก็ว่ากันไป แต่ไบเดนมีนโยบายอะไรจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่ และยังคง counter attack กับจีนอยู่หรือเปล่าในเรื่องของ Trade War หรือสร้าง Trade Barriers ขึ้นมามากมาย เดี๋ยวเราจะมาฟังคำตอบกับท่านอาจารย์สุรชัย ศิริไกรสักครู่เดียวครับ
It is now my distinct honor to introduce the Chief Justice of the Supreme Court of the United States, John Roberts, to administer the President.
ครับช่วงนี้ผมพาท่านผู้ชมไปพบกับอาจารย์สุรชัย ศิริไกรกันเลยครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านอาจารย์ครับท่านอาจารย์มองยังไง
ครับ ครับปัญหานี้
จากไบเดนจากทรัมป์ transition ไปต่อไบเดน
<laughs> ผมคิดว่าอย่างน้อยที่สุดน่าจะดีขึ้นนะฮะแต่ประเด็นก็คือว่า
ทำไมคิดว่าจะดีขึ้นเอาประเด็นนี้ก่อน
ประเด็นก็คือว่าไอ้จุดยืนของ
บุคลิกภาพเหรอ
ไม่ใช่ฮะจุดยืนของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับมันแรงมากมันขวาจัดมาก นะฮะ แล้วก็อันนี้มันก็เป็นท่าทีของพวก
Racist
ไม่ใช่พวก racist แล้วพวก conservative
อ่า
นะฮะเพราะฉะนั้นซึ่งอันเนี้ยนะเราเห็นว่าอดีตเท่าที่ผ่านมาประธานาธิบดีฝ่าย
อื ม
liberal เนี่ยนะครับเนี่ยนะจะมีท่าทีที่อ่อนโยนกว่า
อืม อืมก็คือฝ่ายดิโมแครต
นะไม่แข็งก้าว เดโมแครตเนี่ยนะครับ
พวก blue
ใช่ใช่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไบเดนมาจากพรรคนี้นะผมจึงคิดว่านโยบายเนี่ยมันน่าจะดีขึ้น
อืม ฮะ อืม
และที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับทรัมป์เนี่ยทำให้ภาพพจน์ของอเมริกาเนี่ยเสียหายหนักมากในการเมืองโลก
อ่า
นะครับเพราะ
ที่เขาบอกว่า turn new page แล้วตอนนี้อืมอืมอืมครับเชิญครับ
ใช่ใช่นะครับ ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะผมคิดว่า
อืม
คงจะไม่ใช่ผมคนเดียวนะแต่ว่านักวิชาการส่วนใหญ่เนี่ยคงจะมองเห็นนะว่าความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับอเมริกาจีนเนี่ยในยุคของโจไบเดนเนี่ยน่าจะดีขึ้น
อืม ครับ อืม
นะฮะก็คือเราเชื่อว่าไบเดนเนี่ยนะครับจะใช้การเจรจามากขึ้น
อืมครับครับ
นะแล้วก็การเจรจาเนี่ยมันไม่ใช่รอบเดียว
เออ
อย่างที่ทำเจรจากับสีจิ้นผิงแล้วก็ไม่สำเร็จเนี่ยก็เลิกเจรจาเลยหรือกรณีเจรจากับผู้นำเกาหลีเหนือรอบเดียวสองรอบไม่สำเร็จก็เลิกเจร
เออ เออ เออ
นะฮะผมคิดว่าอันนั้นมันไม่ใช่ท่าทีของผู้นำประเทศ
ผู้นำโลกผู้นำระดับโลก
ผู้นำนะฮะระดับโลกเพราะเราจะเห็นว่าผู้นำเนี่ยเขาส่วนใหญ่เนี่ยแม้ว่าปัญหาที่เล็กกว่านี้เขาต้องใช้การเจรจาหลายรอบ
อืม อืม เออ
แล้วก็หลายระดับ
อืมเรียกว่าต้องมี
นะ
passion หน่อย
ใช่ใช่ใช่นะฮะต้องมีความอดทน
นะอืมอืมอืมอ่าครับ เออ
แล้วก็ต้องรู้จากไอ ธรรมชาติของการเจรจาเพราะว่าไม่มีผู้นำประเทศไหนไม่ว่าเล็กหรือใหญ่หรือกลางเนี่ยที่ขึ้นมาครั้งเดียวจบหรืออะไรในแบไตกันตั้งแต่แรกไม่มีหรอกครับ
เออ เออเจรจาครั้งเดียวจบ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่า
เออ
เท่าแต่เราเห็นว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ย
นี่จากการเจรจานี้ท่านอาจารย์นิดหนึ่งที่เขาบอกนโยบายเขาเนี่ยเขาจะ เจรจาแบบ multilateral ไม่เอาเรื่อง bilateral เรื่องทวิภาคีแล้วก็เจรจามู่เป็นหมู่
ใช่ใช่ครับใช่
เป็น group negotiation ตอนนั้น
ครับ
อ่ะ
ผมคิดว่าอันนี้มันก็น่าจะอาจจะมีน้ำหนักมากกว่าด้วยนะคือไม่ใช่ว่าสหรัฐเห็นอย่างเดียว
เออ เออ
แต่พรรคพวกที่อเมริกาเชิญเข้ามาเนี่ยอาจจะต้องน่าจะมีมุมมองที่โน้มเอียงไปทางสหรัฐมันจะช่วยทำให้ convince จีนนะได้มากขึ้นอีก
เออ เออ อืมอืมอืม ผ่อนคลาย อืม อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นก็ยังมีความหวังนะว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันน่าจะดีขึ้นแต่ที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าประเทศต่างๆเนี่ยก็ห่วงนะฮะ
ครับครับ อืม อืม
ว่าถ้าสหรัฐเนี่ยมีนโยบายท่าทีที่แข็งกร้าว
ครับ
นะต่อจีนไปเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นนะครับว่าอันนี้
อืม
คือสองประเทศชั้นนำของโลก
อ่า
นะฮะ
จะบอกว่าเบอร์หนึ่งเบอร์สองก็ได้เออ
ถ้ายังมีความขัดแย้ง ถ้ามีความขัดแย้งกันเนี่ยมันอันตราย
อ่า
นะฮะเพราะว่านักวิชาการก็มักจะดูประวัติศาสตร์การเมือง
ครับ
ประวัติศาสตร์โลกที่ผ่านมาเนี่ยนะครับนะฮะว่าถ้าทั้งสองประเทศเนี่ยนะครับขัดแย้งกันอันเนี้ยนะหลายคนก็พูดเลยนะว่าความสัมพันธ์สมัยของทรัมป์กับจีนเนี่ยมันคือยกสงครามเย็นยกสองนั่นเอง
ครับ อืม อืมอืม
นะครับนะฮะ
เพราะทุกคนถือว่ากำลังพอๆกัน
ใช่นะฮะแล้วมันไม่ได้ประโยชน์แล้วก็จะเห็นว่าสงครามเย็นระหว่างสหรัฐกับโซเวียตเนี่ยมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร
อืม เออ เออ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนจึงคิดว่าสหรัฐน่าจะต้องเปลี่ยนท่าที นะก็คือมีการเจรจามากขึ้น
อืม อืม
หรืออีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับสหรัฐเนี่ยควรจะต้อง realistic
อืม
คือต้องยอมรับความจริง
อืม
นะว่าประเทศจีนเนี่ยเขาโตมาอย่างรวดเร็ว
อืม
และจริงๆเขาเป็นประเทศที่อดีตก็เคยเป็นมหาอำนาจโลกมาแล้ว
อื
มีประชากรมากกว่ามีทรัพยากรเยอะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นทำไมเขาจะเป็นมหาอำนาจไม่
อืม
เป็นอันดับหนึ่งแทนสหรัฐไม่ได้
อืมอืม
นะเพราะในอดีตเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าจีนเป็นมหาอำนาจเป็นประเทศมหาอำนาจตั้งแต่สหรัฐยังไม่เกิดเลย
เออ
นะเพราะฉะนั้นประเทศของสหรัฐเนี่ยประเทศใหม่มาก
จีนนี่หลายพันปีแล้ว
ใช่ครับเขาเรียกประวัติศาสตร์ 5,000 ปี
อืม อาจารย์กำลังจะบอกว่าตอนนี้ต้องบอก let's face the fact
ใช่
ต้องอย่างนั้นแล้วนะ
ต้องยอมรับความจริงและคุณต้องยอมรับปัจจัย
อืม อืม อืม
ว่าจีนเนี่ยเขาได้เติบโตขึ้นมาอย่างรวดเร็วแล้วก็เร็วที่สุดในโลก
อืม ครับ
นะซึ่งก็ทำลายประวัติศาสตร์อีก
นี่ก็สุดยอดอ่ะ
ครับนะ
40 ปีพลิกฟื้นแบบ
ใช่ ใช่ครับ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นสหรัฐเนี่ยเราก็ไม่คิดว่าโจไบเดนนะฮะยังจะคิดว่าสหรัฐจะต้องเป็นผู้นำโลก เป็นเจ้าโลกอยู่เหมือนกับ70กว่าปีที่ผ่านมา
อืม อืม อืมอืม
เราจะเห็นนะเรายอมรับกันนะฮะว่าสหรัฐเนี่ยเป็นเจ้าโลกตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สอง
อืม ใช่อืม
นี่70กว่าปีมาแล้ว
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นว่าเมื่อจีนเนี่ยนะครับสามารถพัฒนาอย่างรวดเร็วขึ้นมาเป็น
อืม
number two และกำลังจะแซงสหรัฐภายใน10ปีข้างหน้าเนี่ย
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นสหรัฐเนี่ยควรจะยอมมองโลกนะฮะว่า การเมืองโลกสถานการณ์โลกมันเปลี่ยนแล้ว และที่สำคัญต้องมองในอดีต
อืม อืม
นะในอดีตเนี่ยนะครับระบบการเมืองโลกก็มีหลายรูปแบบ
อืม
ยกตัวอย่างนะครับ ก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งโดยซ้ำไปนะในยุคศตวรรษที่16ถึง19เนี่ย
ครับ อืม
โลกก็เป็น5ขั้ว
อืม
นะฮะมีอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันออสเตรียและก็รัสเซีย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น5ประเทศ5มหาอำนาจโลกเนี่ยเขาก็ถ่วงดุลอำนาจกัน
ครับ ครับ
นะก็สร้างทำให้มีสันติภาพอยู่ได้นานยาวนาน100
อืมอืม
ปี
ครับ
โดยมีอังกฤษเนี่ยนะครับทำตัวเป็นตัวถ่วงดุลอำนาจเขาเรียก balancer
อืม เออ
นะฮะแล้วก็จะมี อีก4ประเทศเนี่ยจับคู่กัน
ครับ
โดยเฉพาะฝรั่งเศสก็จะไปจับคู่กับรัสเซีย
อืม
ในขณะที่เยอรมันก็
ออสเตรีย
ไปร่วมออสเตรียฮังการีอย่างเงี้ยนะครับจับคู่กันและอังกฤษเนี่ยก็จะคอยถ่วงดุล
อืม ครับ อืม
ว่าข้างไหนมากน้อยเพื่อไม่ให้มีการเสียดุล
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้นี่ก็เป็นระบบหนึ่งนะการถ่วงดุลระหว่างหลายขั้วอำนาจเนี่ยมันก็ทำให้โลกมีสันติภาพได้
อืม ครับ อืม
นะฮะแล้วสงครามเนี่ยมันมาเกิดขึ้นเมื่อเยอรมัน
เออ
นะฮะเราจะเห็นว่า พยายามที่จะเป็นเจ้าโลก
เออ
นะถึงสองครั้งแล้วก็เกิดสงครามโลกทั้งสองครั้งแล้วก็ล้มเหลวทั้งสองครั้ง
อืม
นะฮะแล้วเพราะฉะนั้นคุณจะเห็นว่าระบบ ความสัมพันธ์ของประเทศมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ตลอดใช้ชัดครับ
อันนี้ประวัติศาสตร์ชี้ชัดเลยนะ ชี้ชัดเลยนะถ้าให้รู้สึกว่าตัวเองใหญ่ที่สุดเนี่ยมักจะไม่ยอมฟังคนอื่น
ใช่
นี่ถ้ารู้สึกคนอื่นเข้ามาคานอำนาจแล้วความเป็นจริงแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ทิ้งกันเท่าไหร่เนี่ยเพราะนั้นมันก็จะต้องรับฟัง
ครับครับแล้วก็ต้องยอมรับความจริง
ในสิทธิความชอบธรรมและความต้องการของประเทศอื่นๆด้วย
ถูกต้อง ครับครับ
เออ มันจะทำให้คานอำนาจซึ่งกันและกัน
ครับ
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ คาถาชีวิตสำหรับวันนี้ ผมอยากจะเสนอ ถ้าไม่พอใจ ก็ไม่ต้องแสดงออก วันนี้ถ้าเกิดว่าเราเห็นนะครับว่า เรามีคนหลายๆคนที่เราคุยด้วย เราจะสังเกตสีหน้าของเขา นะครับว่า บางคนนั้น ที่เราคุยด้วย ถ้าเกิดว่าเขาไม่พอใจ เขาก็อาจจะแสดงออกให้เราเห็น การที่เขาแสดงออกให้เราเห็นนั้น ไม่ได้มีอะไรที่เป็นประโยชน์ ใช่ไหมครับ ลังแต่จะทำให้คนอื่น ที่อยู่ข้างหน้านั้น รู้สึกไม่ดีไปด้วย ฉะนั้นตรงนั้น มันไม่ได้สร้างสรรค์ตรงนั้นไม่ได้มีประโยชน์ อันใดเลย ถ้าหากว่าเรามาใช้กับตัวเรา ว่าเราไปเจอภาระไปเจอปัญหา นะครับอะไรก็แล้วแต่ นะครับ เรานั้น เรียกว่าอดทน อดกลั้น ว่าเราจะได้ยินเราจะได้เจอในสิ่งที่เรา ดีใจเสียใจพอใจไม่พอใจ เราก็เก็บไว้ในใจ นะครับ เราอย่าให้อารมณ์มาควบคุมตัวเรา ตัวเรานั้นต้องควบคุมอารมณ์ ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าตัวเราไป ทำอะไรก็แล้วแต่ เรายอมแพ้อารมณ์ด้วยการที่ทำไม ฟังอะไรไม่ถูกหู แล้วอยู่ใน สถานการณ์แบบไรก็ไม่พอใจ แล้วก็แสดงออกมา หน้าตาแววตา ท่าทาง คำพูด แสดงออกมานั้นก็จะทำให้คู่สนทนาหรือคู่ค้าของเรานั้น ก็จะรู้สึกได้ทันที ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละครับ ถ้าเกิดว่าเรา พูดไปหรือแสดงออกไป ซึ่งทำให้คู่ค้าหรือลูกค้าหรือใครก็แล้วแต่ที่กำลังคุยกับเรานั้น รู้สึกไม่ดีไม่งาม แล้วก็ทำให้ธุรกิจธุรกรรมอันนั้นที่เรากำลังจะทำนั้น ล้มเหลวไม่ประสบความสำเร็จไอ้นั่นก็เป็นเพราะว่า เราถ้าเกิดไม่พอใจก็ไม่จำเป็นต้องแสดงออก อันนั้นเป็นเรื่องของการควบคุม อารมณ์ และการควบคุมอารมณ์นั้นก็จะทำให้เรานั้นสามารถเดินทางไปสู่ความสำเร็จได้ ทำไมเราจะต้องให้อารมณ์เหล่านั้นมาทำร้ายตัวเรามาทำร้ายอนาคตเราไม่มีประโยชน์และไม่คุ้มค่านั่นเองครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
และที่สำคัญที่สุดเนี่ยครับสิ่งที่นักวิชาการกลัวกันมากที่สุดและพูดกันมากที่สุดเลย
อืม ครับ
ก็คือมันอาจจะตกสู่ภาวะที่เราเรียกว่ากับดักของตูซิดิเดส
โอ้ตูซิเดียสอาจารย์เคยพูดเรื่องนี้ทีนึง
ตูซิดิเดส trap เคยพูดเรื่องนี้ทิ้งแล้วนะเพราะฉะนั้นเรา
ครับ ย้ำอีกทีก็ได้ฮะเออ
<laughs> ตูซิดิเดส trap เนี่ยนะครับ
เออ
นะพูดถึงเหตุการณ์ระหว่างประเทศคือการแข่งขันเนี่ยระหว่างมหาอำนาจเก่ามหาอำนาจใหม่
อืม
มหาอำนาจเก่าในสมัยเมื่อเกือบ 3,000 ปีมาแล้วในยุคของกรีก
อืม เออ
นะเราจะว่าสปาร์ตาเนี่ยเป็นประเทศมหาอำนาจใหญ่ แล้วเอเธนค่อยๆเติบโตขึ้นมานะแข่ง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสปาร์ตาเนี่ยนะครับก็มีความหวาดกลัว
อืม
ว่ากำลังจะสูญเสียตำแหน่งความเป็นผู้นำ
อืม
แล้วก็ไม่เพียงแต่คุณถ้าคุณสูญเสียตำแหน่งความเป็นผู้นำคุณจะเสียอะไรครับเสียผลประโยชน์
อืม อืม
เสียเกียรติยศ
อืม
เพราะฉะนั้นปัจจัย3ตัวนี้
อืม
นะทำให้เอเธนกับสปาร์ตาเนี่ยแข่งขันกัน30ปีทำสงครามกัน30ปี
อืม
แล้วก็ เสียหายย่อยยับทั้งคู่
ครับ
อาร์เมเนียขึ้นมา นะฮะอเล็กซานเดอร์มหาราช
เออเออ
ขึ้นมามีอำนาจแม็กซิโดเนีย
อืม
นะครับได้เห็นไหมทั้งเพื่อรบกันเนี่ยนะครับประเทศที่3กลับโผล่ขึ้นมาใหม่
ประเภทตายอยู่
เพราะคุณรบกันจนเสียหายยับเยินทั้งคู่
เออ ตายอยู่เลยครองกินไปเลย
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะฮะ
อืม ตัวละครคือเอเธนกรีซ แล้วก็มาซิโดเนียอเล็กซานเดอร์มหาราชอืม
ครับ ครับ
เออสปาร์ตากับเอเธนส์อ่า
ครับ สปาร์ตากับเอเธน นะฮะแล้วก็ นักทฤษฎีวิชาการเนี่ยก็วิเคราะห์นะครับว่า
อืม อืม
ไอการขึ้นเพราะเราเห็นว่าประเทศ ต่างๆในโลกเนี่ยโดยเฉพาะประเทศมันมีขึ้นขึ้นลงลง
อืม
นะไม่มีประเทศไหนจะอยู่ยั้งยืนยาวนานเป็นพันปีได้หรอก
อืม อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีขึ้นขึ้นลงลงเพราะฉะนั้นมันจึงมีการแข่งขันกัน
อืม อ่า
นะเราอยู่เสมอเสมอ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็มีการศึกษากันนะฮะแต่ว่าใน500ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะมันมีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นถึง16ครั้ง
โอ้
แล้วก็เกิดสงคราม12ครั้ง
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะเราถึงเรียกว่า Thucydides Trap
อืม
ว่าถ้าเกิดการแข่งขันกันระหว่าง number one กับ number two เนี่ยนะฮะแล้วถ้าไม่ยอมกันเนี่ย
เออ อืมเสียพังทั้งคู่อืม
เกิดสงคราม แต่ถ้าเกิดยอมกันให้ยอมกลายเป็นระบบหลายขั้วขึ้นมานะครับหรือมีระบบถ่วงดุลแห่งอำนาจ
อืม ก็คือคานอำนาจกัน
ขันมันก็จะจบนะฮะ
คือว่ามันต้องมีจุดที่ยอมรับกันได้เพื่อไม่นำไปสู่สงคราม
ครับ ใช่ครับ
อืม
นะถ้าอีกฝ่ายหนึ่งยอมรับว่าโอเคนะคุณควรจะร่วมมือกัน
อืม
ดีกว่าที่จะทำสงครามต่อกัน
มาถึงตอนนี้คือความสำคัญที่สุด
ใช่
ร่วมมือกันดีกว่า
ร่วมมือกันดีกว่าที่จะทำสงครามกันแล้วย่อยยับทั้งคู่
ดีกว่าที่จะมา ฟาดฟันกัน เออพังทั้งคู่
ใช่
พังทั้งคู่เสร็จแล้วคนอื่นก็เอาไปกิน
<laughs> ใช่ครับ
เออ
ตัวนี้สิครับที่น่าจะสนใจ
เพราะนั่นคือนี่คือ Thucydides Model ที่เกิดขึ้น
Thucydides Trap คือกับดักของตูซิดิเดสเพราะฉะนั้นเราก็กลัวกันว่าเราอย่าตกกับดักอันนี้นะ
ครับอ่า อืม อืม
เพราะจริงๆกับดักนี้มันน่ากลัว
อื
เพราะว่าจาก 16 เคส 12 เคสเนี่ยเป็นตามนี้นั่นหมายความว่า
ครับ
75% ความเป็นไปได้สูงครับ 75% เพราะฉะนั้นนักวิชาการจึงออกมาเตือนนะฮะว่าสหรัฐควรจะพิจารณาเรื่องนี้ด้วย
อ๋อ เออ อืม
แน่นอนมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่คุณเป็นใหญ่ไปแล้ว
อืม
70 กว่าปี
อืม
ตอนนี้จีนกำลังจะขึ้นมา
อืม
คุณก็ต้องยอมรับ แล้วก็แบ่งปันผลประโยชน์กันสิทุกอย่างจริงไหม
อืม เออ อืม
นะฮะอันนั้นก็จะทำให้อยู่ร่วมกันอย่างสันติได้
อืม เพราะถ้ารบมันก็เป็น zero sum game ละ
ใช่ครับ
อืม คือเจ๊งทั้งคู่
<laughs> ครับเสียหายทั้งคู่นะครับ
<laughs> นั่นคือที่เรามองว่าอาจจะเกิด Thucydides Trap
ใช่
ถ้าสหรัฐไม่ยอมรับความเป็นจริง
ถ้า
แม้ว่าจะไบเดนขึ้นมาก็ตาม
ใช่ ครับ
แต่ว่าดูแล้วน่าจะเป็นอะไรที่
น่าจะ
น่าสบายใจขึ้นไหมครับ เรียกว่าอาจจะมีอะไรที่ค่อนข้างจะ
ใช่ใช่
compromise ขึ้น
ครับ
แล้วก็มีทางออกที่เป็นสันติวิธีมากขึ้น
ใช่ครับเราก็หวังว่าอย่างนั้น
ใน เราดูใน character ของไบเดนและพูดถึงสิ่งที่เขา เป็นชูนโยบายในการช่วงหาเสียงเลือกตั้งใช่ไหมฮะ
ยังมีนอกอันนั้นก็คือประเด็นที่น่าสนใจก็คือ
เออ
ผมคิดว่าวันนี้เองเนี่ยมีข่าวนะครับปูตินนะครับ
เออ เออ เออ
ส่งจดหมายแสดงความยินดีให้กับไบเดน
เออ
นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการว่าแสดงว่าสหรัฐเนี่ยก็สนับสนุนไบเดน
อืม
ในขณะที่ EU เองเนี่ยนะครับ
เออ
ก็มีท่าทีมาตลอดนะครับว่า
เออว่าเชียร์ไบเดนว่ายอมรับ
ก็ ยอมรับไบเดนแล้วก็
อืมอืม
ขึ้นมาแทนทรัมป์
อืม
นะเพราะก็คิดว่าจุดยืนของไบเดนเนี่ย
แต่ล่าสุดนี่
รับฟังมากกว่า
Supreme Court ของ US Supreme Court ก็ออกมาแบนแล้วนะว่าเป็น groundless ไม่รับในสิ่ง
ก็ ปฏิเสธแล้วไม่ยอมรับ ใช่
lawsuit ที่ทรัมป์ นั่นนำขึ้นไป
ครับครับ
ที่จะมีการฟ้องร้องในเรื่องของการเลือกตั้งไม่บริสุทธิ์ต่างๆ
ครับก็ ครับ ครับ
ซึ่งศาลสูงสหรัฐก็ตัดสินแล้วไม่มี
นะครับ
แล้วก็ยกไปเลย
ครับไม่รับคำฟ้องพูดง่ายๆ
ยกคำร้องยกคำร้อง
ของทรัมป์ <laughs> ครับ
<laughs> ก็ทุกอย่างก็หลังจากนั้นปูตินก็มีหนังสือไปแสดงความยินดีไบเดนเลยนะ
นะฮะ ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราก็จะเป็นความหวังที่ดี
อ่า
นะฮะที่เราจะเห็นว่าโลกเนี่ยมหาอำนาจโลกเนี่ย
ครับ ครับ
น่าจะร่วมมือกันได้
เออ
นะฮะแทนที่จะ
เพราะฉะนั้นความร่วมมือการเจรจาสู่ negotiation table เป็นเรื่องที่ดีที่สุด
ขัดแย้งกัน ครับ นะ ที่ดีสุดเราหวังว่าอย่างนั้น
และระดับโดยเฉพาะระดับ multilateral เรียกว่าเป็น
ครับ
หลาย ๆ ประเทศประชุมร่วมกันนะ
คือพูดง่ายๆก็คือสหรัฐควรจะยอมรับ
เออ
นะฮะให้มีระบบหลายขั้ว
ครับ
แล้วก็อยู่ร่วมกัน
ครับ
นะฮะอย่างสันติอันนี้น่าจะเป็นทางดีออกที่ดีที่สุดครับ
ครับ เอาที่ดีที่สุดสำหรับโลกที่จะพบกับความสงบสุข
ครับ ใช่ครับ
นะวันนี้ต้องกล่าวคุณท่านอาจารย์ปิยสุขครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้ชมครับนั่นคือมุมมองของท่านอาจารย์สุรชัย ศิริไกรชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่สนใจจะติดตามย้อนหลังนะครับ ผ่าน Merit TV Merit Fan Page ของเรานะครับทาง Facebook และ YouTube ได้ตลอดเวลาครับ และเป็นข้อมูลที่น่าสนใจและ ควรศึกษาเก็บไว้นะครับ อย่าลืมนะครับดูช่อง 5 กด 1 ครับ ช่วงหน้าพระอาจารย์ววชรปทีในช่วงของหมุนตามธรรมครับ วันนี้ผมขออนุญาตลาไปพร้อมกับท่านศาสตราจารย์ดรสุรชัย ศิริไกรนะครับ สวัสดีครับ
ท่านพุทธทาสภิกขุนั้นได้ชื่อว่าเป็นนักปราชญ์ของไทยที่ได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโกให้เป็นบุคคลสำคัญคนหนึ่งของโลก การที่ท่านเป็นบุคคลสำคัญคนหนึ่งของโลกได้นั้นไม่ใช่เพราะว่าท่านเป็นผู้ที่มีบุญมากกว่าคนอื่นหรือมีต้นทุนทางสังคมสูงกว่าคนอื่นแท้ที่จริงนั้นท่านเกิดมาในครอบครัวที่โยมพ่อโยมแม่เป็นชาวบ้านสามัญธรรมดาเท่านั้นเองแต่การที่ท่านกลายเป็นคนสำคัญของโลกก็เพราะว่าท่านมีลักษณะนิสัยอยู่ประการหนึ่งซึ่งอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของท่าน นั่นก็คือท่านเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต เมื่อท่านได้ศึกษาเรื่องใดก็ตามท่านจะทุ่มเทศึกษาเรื่องนั้นอย่างลึกซึ้งถึงที่สุดดังท่านเคยกล่าวเอาไว้ว่า ตัวของท่านเองนั้นมีหนังสือสำหรับศึกษาค้นคว้ามากกว่าหนังสือของคนทั้งอำเภอเอามากองรวมกันเสียอีกนี่แหละการเป็นนักศึกษาค้นคว้าตลอดชีวิตทำให้ท่านสามารถเก็บรับซึมซับความรู้จากปวงปราชญ์ราชบัณฑิตจากทั่วโลกจากนั้นคุณสมบัติต่อมาท่านเป็นนักคิดก็หมายความว่าไม่เพียงแต่ศึกษาค้นคว้าเท่านั้นท่านศึกษาท่านค้นและท่านก็คว้าเอาเฉพาะสาระสำคัญเท่านั้นมาขบคิดเมื่อคิดได้แล้วจึงสร้างสรรค์ออกมาเป็นงานแล้วก็แบ่งปันสู่ชาวโลกทำให้มีคุณสมบัติข้อที่3นั่นก็คือท่านไม่ได้อยู่เพื่อตัวเองแต่ท่านถือคติว่าอยู่เพื่อตัวเองก็อยู่แค่สิ้นใจอยู่เพื่อคนทั่วไปจึงอยู่ชั่วฟ้าดิน ฉะนั้นใครก็ตามอยากประสบความสำเร็จเหมือนท่าน เรียนรู้คุณสมบัติ3ประการของท่านไปพัฒนาตัวเองย้ำอีกครั้งหนึ่ง 1. เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต 2. เป็นนักคิดกับทุกๆเรื่อง และ 3. ทำตนให้เลื่องลือด้วยการอยู่เพื่อคนอื่น